เสียงปรบมือให้กับคู่ชิงชนะเลิศอีกสักครั้งครับ และวันนี้ขอบคุณครับมาทนายโอ ครูขนมครับมาจัดรายการดีๆให้กับพี่น้องชาวนี่แหละครับมาบ่อทอง Soccer ครั้งที่หนึ่งครับมาชิงเงินรางวัลละ300,000 บาทไทย ใครครับมาจะได้ถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินรางวัลณสนามแห่งนี้ครับมาสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกเงินชิงชนะเลิศครับ เราจะทำงานแข่งขันครึ่งละ15 นาที แบ่งเป็น2ครึ่งรวมแล้ว30 นาทีนะครับถ้าจบเกมยังเสมอจะไม่มีการต่อเวลาพิเศษใดๆทั้งสิ้น
ครับผม
นะฮะเราจะทำการยิงจุดโทษแบบ3ตัวผู้เล่น
ครับ เอาครับมาก็ต้องบอกว่างานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา
การกีฬา
ย่อมมีวัน
จบสิ้น
ยิง
เอาครับมาสวัสดีผู้ชมทางบ้านอย่างเป็นทางการครับเดี๋ยวมาดูกับคู่ชิงชนะเลิศ15 นาทีต่อจากนี้ ไป
เอาละครับ15 นาทีต่อจากนี้ไปครับใครจะดี
ใครจะอยู่
ใครจะโม
ใครจะไปจากกันแน่
เอาละครับชมอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง
ไกลสุดที่ไหน
ขอเช็คข่าวหน่อยว่ารายการบ่อทอง
อ่าฮะ
นี่ครับปิด3เปิด3
โอ้โห3เปิด3เขาเรียกว่า3บวก3เลยฮะ
อ่าฮะ
นี่ครับครั้งแรกที่เทิร์น
หน้าสาวประจำนี้พลิกเข้าขวา
มาแล้วเวชชี่ขึ้นมามัธยมวิลล่า
แล้วใช้ขวา
ปัง
ยังอยู
ไม่ผ่านครับผู้นายโดนสวนมาที่รัตพงศ์พรหมลารัตพงศ์พรหมลาจี้เข้ามาแล้วเว้ยรัตพงศ์พรหมลาจากโลมาอ่างการ
่ เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอยู่
นี่ครับมาดาวดังจากโอ้โห นี่ครับโลมาอ่างการ
อ่าฮะ
พัทยายูไนเต็ด
เอาละนี่ครับมาสามประจำนี้ครับเป็นหน้าของปุรเชษฐ์ครับแพงมุกดา
แล้ว ให้เพื่อนมาใส่ขวา
เฮ้ย
ยังอยู
นี่ค่รับสามประจำนี้เป็นใครไปไม่ได้สามประจำของผู้ชาประตู
เอาครับแม่พี่ดีพาคุณไหน
เอาพิธีพักคู่ต่อไป
พี่ดีกลับบ้านไปแล้ว
โอเค
ไลฟ์สดไหมครับ
ไม่ครับ
ผู้ใหญ่เจ๋งลงหรือยัง
ผู้ใหญ่เจ๋งตอนนี้ยืนบัญชาการอยู่ขอบสนาม
เขาบอกว่าคิดถึงลูกสาวบางนานนะ
พ่อมึงแซ่
เอาแล้วก็มากันต่อจับมาตรงนี้ลั่นไปแล้ว
เอาละครับอย่างที่เคยบอกครับถ้าจะทักจีบลูกกูทักจีบเมียกูเลยดีกว่า
ไปที่เฟซบุ๊กกับวันนา PSL
เอาแล้วไปกันตอนเริ่มเลยก็ใหม่ครับสองประตูนี้ขยันบอกซะด้วย
ให้มาครับมาที่ผู้เล่นหมายเลข4ครับอย่างธนทีอรนันท์ครับนวพนุยุทธบัตรแหลม
อันนี้บัตรฟรี
ให้มาที่ตีทิวากร
สี
สี
กันบอ
สีกันบอ
สีกันบอ
และเจอกระจาโอ้ย
ไหลมา
เพ
ยังอยู่
ยังไม่ได้หมูกระทะสี่ชุดจากผู้ใหญ่ปอเจริญการค้าครับ
โอ้เอาละครับมาก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเป็นทางด้านของ โค้ชนัดนะพูดไว้ว่าเนี่ยบางนานช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรขาลง
ขาลงเหรอ
บอลก็ไม่เคยเข้าชิง
อ่าฮะ
ตกรอบแรกตลอด
โอ้โห
รอบสองก็มีบ้าง เงินรางวัล
ต่อบอลมาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข3ครับอย่างในด้านนี้ครับปุระเชษ
เอาละครับมาแผงมุกดาครับสามประตูนี้ชายขวามาว่างานไปไม่ได้บอลหลุดออก
ออก
ขนมมาหาสามประตูนี้ยกยาวมาหน้าปัง
แล้วก็
ยังเยอะ
เก็บขยับครับตีบอลออกมาได้กับขวาแล้วเติมขึ้นมาสวยใส่ขวา
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังเยอะ
ยังไม่ผ่านแถว2ยังมีครับมาผู้เล่นของมัธยมวิลล่า
และสามประตูนี้ชัยมาว่างานไปไม่ได้โต้กลับมาทันทีครับเอาละเว้ยพีรพัฒน์คำแพง
เอาแล้วก็พีรพัฒน์คำแพงก็ตีย้อนกลับมานี่แหละครับแดนหลังประกาศสุดท้ายขยับออกซ้ายมาสำหรับด้านนี้กิติศักดิ์ครับ
ชัยสงฆ์
เอาครับกิติศักดิ์เอาแล้วว่ากิติศักดิ์ก็เปลี่ยนงานออกมาบริเวณแดนกลับขวา
เอาละครับจับแล้วขยกยกมาว่าไงสามประตูนี้แทงบอลมาหน้าสอดมาสวยแล้วมีพื้นที่สามประตูของพิพัฒน์
go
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 ไอ้วงเวียน
พีรพัฒน์คำแพง
กูบอกให้เต้นวงเวียน วงเวียน
มาแล้วมาแล้วเด้อ
เฮียแล้ว
โอ้โหมาแล้ว ทีมงานของบางวานถมดิน
แต่วันนี้เปียกแก้วประกาศซ้ายครับโยกมาได้ดีตีบอลมาได้สวยเอาแล้วครับดึงเข้าขวาแบบนี้มันแน่แม่
แม่จ๋าและไหลมาตรงนี้ก็ไม่มีใครก็หลุดออกหลังไปก็เริ่มเลยมาใหม่สำหรับผู้รักษาประตูธนากรบุตรแสนดี
เรินดี
ขอบใจธรรมา
โอเค
เอาครับมากันต่อดีกว่าครับมาแล้วมัธยมวิลล่าใส่ขวาลองดูก็ไม่ตรงออกครับเหินออกมา
จี้
กัน
จี้
กันจี้กัน
ใส่ขวา
กัน
go
เซฟ
ยังอยู่
เอาครับมาป้องกันไม่ได้แล้วผู้ตัดสินทดเวลา 1 minute time
1 นาที
ต่อจากนี้
ไปใช้ขวา
แล้วก็
ยังอยู่
ให้มา
เอาแล้วครับสามารถจะเคลียร์บอลทิ้งออก
ออก
ข้างไป
โดยแต่ด้านจ่าออยแล้วก็วันนี้ก็มาที่จ่าออยสาธิตนี่แล้วก็ลบบำรุงสเต็ปตุตะตะตุตุตะตะตุแล้ว
ผู้สินนี่ครับตาตุเป่าหมดเว้ย
ลา
พักกันสักขี้ก่อนกลับมาดูบอลอีกคู่
สักครู่
โอเค
2,800 สุดยอด
โอเคนี่
ขอบใจจะมาก เดี๋ยวพักสักครู่ฮะ แปะนะพี่แปะ เอาเลยสัญญาทุกวีดยาว
เวลา
เดิน
เอาละครับการเกมการแข่งขันในคู่นี้
วันนี้มีพื้นที่บุรีรัมย์ได้10แปะ
แล้วก็การลง
อันนี้แล้วครับการลงครับมาล่าหลุนให้มาที่ตีทิวากร
เอาละครับสีกันนะสามประตูนี้ตีบอลย้อนมาว่าไงเข้าขวาเดินหน้าใส่ลูกเดียวว่าไงใจขวาก็เฮ้ยไอ้เสาบัดช็อป
ไอ้เสา
ไร
ไอ้ดาน
ดี
คนดี
ดีมากแล้วก็ จุด
เฮ้ย
จุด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 
จุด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 จ้าจุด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 จ้า
จุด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 
จุดจุด
ดอกที่แล้วโดนไป2ดอกนี้ได้แล้ว1
เอาแล้วฮะเดี๋ยวดูครับยืนอยู่ที่บอลเป็นใครไม่ได้นอกจาก
กับปิตันทีมครับรัฐพงษ์พรหมรา
นี่ครับดาวดังจากโลมาอาหางการ
อ่าฮะ
โอ้โหนี่ครับมายิงฟรีคิก
อ่าฮะ
ลูกดับวิญญาณให้ทอเจริญทรัพย์ในล่วงไปเป็นอันดับที่ 3เอาแล้วครับรัฐพงษ์พรหมลา
อ่าฮะ พร้อมแล้ว
พาลม
ใช้ขวา
โก้
อีโออีโออีโอ อี
รอบแปดน้ำรอบแปด มาครับมาบอลมาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข88หรือเปล่ามองไม่ค่อยเห็นแล้วก็พับ
จังหวะนี้ขวา
เฮ้ย ยังอยู่
โอ้อารักษาพระราชบุรียังอยู่ครับประสิทธิ์ครับให้เป็นลูกตั้งเล่นจากกรอบจุดโทษครับ
นี่ครับมาเขาบอกว่าซิบอยก็เป็นใครไม่ได้นอกจาก
ปุระ
เชษ
แพง
มุกดาและซ้ายปุระเชษ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังอยู่
โอ้โหมองออกมาได้ไงวะด้า
เอาละครับแม่มงได้ไปต่อ
แล้วก็ตรงนี้ก็เก็บขยับครับริมเส้นว่ายังไงโยกสเต็ปตุตะตะตุตุตะตะตุ
แล้วก็
ตุตุตุไอ้
เฮียแล้ว
ปัง
ใช้
ปัง
ยัง
ยังอยู่
เอาละครับสามประจุนี้พลิกมาประการไปไม่ดีเอาละครับ
เฮ้ย
กระตุงเดียวชักขวา
แล้วก็ไม่ได้ครับมาเอาแล้วครับไปกันต่อมากันไปและโยกมาตรงนี้ก็มาดูกับพีรพัฒน์จับขยับมาชี้มาตรงนี้ก็ไม่เห็นเอาแล้วเวยวิทูลบังออกมาตรงนี้ก็ตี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 
จี้
แล้วก็
ยังอยู่
แล้วก็ทิ้งยาวๆออกมาครับในแดนหลังประการสุดท้ายนี่นะครับโจเต๋าผู้ได้หมายเลข8ครับมาให้ออกซ้ายมาโพเพโพเพระวังกันด้วยแล้วก็ตรงนี้สวนขึ้นมาสำหรับไปกับตัดแปะเอกมัธยมวิลวิลวิลล่า
โอ้อาราคาสามประจุนี้ครับต้องมาดูครับมัน
เขาบอกเงินรางวัลเท่าไหร่
300,000ไง เก๋าพอ22ทีม300,000มีไหนมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าตีกันเลย
โอเค
ฟังเสียงเจ้าผู้ใหญ่บ้านเด้อโตทีมเดียวกันอย่าตีกันเด้อ
ค่าสมัครจักบาทวะนี่รายการนี้ ครูขนมทนายโอครับค่าสมัครจักบาทครับ
กับโอ้ ยังไม่ถึงหมื่นเลยเหรอ
300,000 9,000
ผมสกปรก
ผมลา
อ๋อผมลา
วิ่งมาใช้ขวา
โอ้โห
เฮ้ยไม่เหมือนยิงที่พาทีมเขารอบเลย
ไม่เห็นเหมือนยิงทอเจริญทรัพย์เลยวะ
ลูกนี้ตัดไหม
ไม่ตัดอำเภอ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งอยู่กับเรา2 วันแบบเต็มๆกลืนๆเลย
คุณ
ส่งเข้าร่วมทีมทำการแข่งขันด้วย
ท่าน
ปลัดสุรใจชิดสูงเนิน
โอ้โหสามท่าน
แต่ว่าทีมของท่านปลัดตกรอบไปแล้วนะครับ
เฮ้ย
โอเคไปต่อ
ไอ้นายพูดอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่เดี๋ยวเพื่อปลัดปอเขาไม่รู้
แล้วก็
หมด
เว้
ล่ะ
แต่ท่านปลัดมาเชียร์ทุกวันเลยนะ
ปอแปนครับ ทีมปอตกรอบไปตอนเย็นๆเนี่ยนะ
ท่าน
ครับ
เดี๋ยวผมตบให้
ไม่ใช่เดี๋ยวปอไม่รู้ ก็เผื่อเขานั่งดูแหละทีมเขาทำไมไม่ลงอ่ะ
คือท่านปลัดแปลงบอกว่าถ้าชนะมาก็เดี๋ยวหาว่าเจ้าภาพได้แชมป์
เรียบร้อย
เฮ้ย
เกือบแล้วมึงเกือบแล้ว
โอ้โห ธนกรไปถูกทางนะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอาเพื่อตีเสมอ พร้อมแล้ว ชมครับ ไว้
เฮ้ยบูโด
เฮ้ย
บูโด
เฮ้ย
สุพจน์ สุพจน์จีโน
โอ้โห
เซฟอาลามะ ตุ่ม
ไว้
ไอชิป
ไอเชฟ
ไอชิป
ชิปอะไรวะ
ชิปหายดิ
เหี้ยแล้ว
ชิปหาย
เหี้ยแล้ว
รัตพงศ์
พอ ว้าว
เอาแล้ว
เฮ้ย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 เสียงดีอ่ะ เฮ้ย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 เสียงดีอ่ะ
เอาแล้ว ผมอะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย เย้
และบุคลากรคนต่อไปครับพี่น้อง สำหรับนะยิงเข้าเพื่อต่อลมหายใจชม เฮ้ย
เข้า
ไอ้เหี้ย
ตะข่ายขาด
เกือบตุยจะกลับมาได้
ตะข่ายขาดจานดูตะข่ายก่อน
โอเค เฮ้ยน้องสน
เอาแล้วครับทีมงานขออนุญาต
เฮ้ย เรียบเฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
โอ้โห ฟ้าลง
อย่าเพิ่งเข้า
ลูกยิงฟ้าผ่า 4,200 คนดู
ชม วาย วาย วาย
ยังอยู่
เหี้ยแล้ว
ยังอยู่
เหี้ยแล้ว
ความได้เปรียบ
ชมครับ เรียบร้อย
มาเด้
มาเลย
มาเด้ครับ
ก็มาเลยครับ
คนที่ห้า
เฮ้ย เฮ้ยกระโดดดีใจ เฮ้ยกระโดดดีใจแบบเปียก
เฮ้ยแบบเปียก
เอ้ ย ไอ้เหี้ยมึงบ้ายอ
จูเนียร์นิวเปียก
เรียบร้อย
เฮ้ย
เอาโดด1 2 3เอา
เฮ้ย สาม เบอร์อะไรวะเบอร์8หรือเบอร์5
มึงไม่ความร่วมมือกูเลยเบอร์8เบอร์8
ใช่เหรอ
คนที่ไหนแล้วอาจารย์ชม เฮ้ย
แล้วก็
โก สไลด์สไลด์มึงดูไว้แฟนเก่า มึงดูไว้แฟนเก่ามึงทิ้งกูมึงทิ้งกู ไอ้สุบอลบอกมึงทิ้งกูทำไม
ลูกนี้เซฟเพื่อสุกัญญา
โอเค
ลูกนี้เซฟเพื่อสุกัญญา
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีครับมา
โอเค โอเคมัธยมวิลล่า
นี่คือ
สุกัญญามึงเห็นกูไหม สุกัญญามึงเห็นกูไหม เอ้ย
แล้ววันนี้ครับแชมป์ครับตกไปของด้านทีมงานกับตันป้าเอ็ก
มัธยมเวลา
ไม่เป็นไร
ไปหน้า backdrop เลยครับเชิญ